แถวแม่น้ำวงโห เกียงสิเกียง คิดถึงบ้าน test เดี๋ยวก่อนนะ มีตังค์ไหมเดี๋ยวซื้อสายให้ใหม่
ชื่อ
มีตังค์ว่าก็ วันนี้เอาตังค์ที่จะเปลี่ยนสายไปซื้อปลาแซลมอนมาลงตัวหนึ่ง
นี่แหละพี่ไก่มันอย่างนี้แหละ
น่าสงสาร อะไร
ติดติดดับดับอย่างนี้แหละ
เอาไม้ตีปากเลยติดติดดับดับ Test one two
สายของกีตาร์จะดีกว่านะ
คุณคะ คุณเปิดร้านมาเนี่ย คุณเอายาคูกับน้ำแดงถวายท่านหรือยังท่านเดินเพ่นพ่านมาก คุณขอหวยท่านหรือยัง เห็นไหม
เมยหลิงเมยหลิง
ท่านชื่ออะไรนะคะ
เมยหลิง
ท่านอยู่ที่นี่มานานหรือยัง
เมยหลิงมาเรียนแซกโซโฟนเนาะ
ท่านคะ ขอสองตัวเด็ดๆไม่ต้องกลับได้ไหม อยากได้อะไรคะท่าน
ไปเลยมานี่เลย
ไปโยกใครท่านจะเข้าไปตามเสาแล้วนะคะอยู่ตามเสา หรือท่านจะอยู่หัวกระไดไม่รู้แต่ต้องทางขึ้นนะคะ มีความสุขมากเลยที่ได้ฟังดิฉันไม่อยากร้องเลยอยากฟังแล้วก็รู้สึกว่าแบบ คือเป็นร้านที่ ไกลมากอ่ะก็ ไกลมากไปนั่งอยู่แถวสีลมก็ละเห็นมาอยู่แถวนี้ได้นะคะ สำหรับบ้านไกลมากคือเรียกว่า ถ้าขับรถมานี่ต้องเก็บตังค์ส่วนหนึ่งไว้นะคะ ผ่าตัดนิ้วในกระเพาะปัสสาวะ ไกลมาก ไกลมากๆแต่ก็อยากจะมาเพราะว่าไม่คิดเลยว่าวันนี้จะได้เจอกีตาร์รู้หรือยังว่าค่าตัวเขาไม่จ่ายเขาจ่ายเป็นอาหาร
ชอบเลยครับชอบเลยครับอย่างนั้นชอบเลย
แล้วเพื่อนเขาจากต่างประเทศมาเนี่ยไม่มีใครได้ค่าตัวนะ เขาทำแลกกับอาหาร
<laughs> เอาเหรอ
มันเป็นสิ่งที่เขาเคยเจอตั้งแต่สมัยที่เขาเพิ่งเริ่มต้นเล่นดนตรี10ก็เล่นตั้งแต่เท่าไหร่คะ
16 15 16 15
15 โอ้โห
15 16เริ่มเล่นดนตรีมาเนี่ยแล้วก็บางทีก็ไม่ได้ก็แลกกับอาหารและจนเขาถึงขนาดมีวันนี้นั่นคือหนึ่งส่วนที่ทำให้เกิด หนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดเป็นความสำเร็จมาเขาเลยเอาสิ่งนี้แหละสอนพวกเรา
อืม <laughs>
แลกกับแก้มมาบุรี
ดีครับดี
สักสี่จาน นะ
แล้ว
เสียดายจังเลยถ้าใครมีพาชาวต่างชาติมาด้วยก็ แปลให้ชาวต่างชาติฟังนะคะดิฉันขี้เกียจขึ้นซับไตเติล
<laughs> ลองด้วยกันสักเพลงไหมครับ
ร้องเพลงอะไรดีคะ
โอ้
อะไร
ตื่นเต้น เพลงอะไรดีครับ
รุ่นคุณแม่แล้วนะ
ได้ครับรุ่นคุณแม่
คุณแม่ว่า รุ่นคุณแม่มีเป็นแรกๆคุณแม่ฟัง Endless Love
ได้ครับ
รุ่นลูกลูกร้องเพลงอะไรลูก ลูกร้องเพลงอะไร
<laughs> ลูกสมัยรุ่นลูกนั่นแหละครับ
ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลง
ตอนนี้ยังเตะบอลอยู่เลย
เออ
ถ้าคุณแม่ถามอีจะเตะคุณแม่แล้ว
<laughs>
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมือเปียโนเราด้วยค่ะ
น้องเจนนะครับผม
น้องเจมส์นะคะเล่นดีมากเลยทำงานแลกข้าวได้ไงไปอยู่กับพี่
นี่
ทำงานแลกข้าวญี่ปุ่นข้าวผสม เสาให้
อ้าวหมดกัน
ข้าวญี่ปุ่นผสมเสาให้ นี่แก้ปลาบุรีไม่จริงเป็นแก้ปลากระดีนะ แล้วก็หลายๆอย่างที่ย่างซีอิ๊วมาเป็นปลาหมอนะคะปลาหมอย่าง ปลาหมอย่างราดซีอิ๊ว
บอกยังห้าซีอิ๊ว
ดีไหม
ดี
แล้วก็หัวปลาแซลมอนที่เราเห็นไม่ใช่นะคะเป็นหัวปลาสวาย
เป็นหัวอะไรฮะ หัวปลาสวาย
ร้านนี้นะคะเรามีหัวปลาสวายย่าง ต้มซีอิ๊ว
ต้มซีอิ๊ว
ต้มซีอิ๊วนะคะ
มันคล้ายๆกัน
แล้วกินไปจะหิวน้ำมากเพราะใส่ชูรสเยอะมาก กลับไปถึงถนนจันทร์ยังหิวอยู่เลยถึงพรุ่งนี้นะคะ
เอ๊ะ
ร้านเรา
เอ๊ะยังไงฮะเนี่ย
ชอบจริงๆเป็นคนขาดชูรสไม่ได้ชอบใส่ชูรสใส่อะไรดิฉันว่า
เอาเป็นคนชอบอ๋อโอเค
ชูรสอะไม่ทำให้ชีวิตเจ็บปวดเท่าผู้ชายหรอก
เออ
ใส่ไปรสดีฟ้าไทยขนมใส่เข้าไป
เออ เออ
ชีวิตจะได้เกิดความนัว มันไม่มีผู้ชายก็ต้องแทนด้วยชูรส
ดี อ่ะ ดีดี
ผงชูรส
ร้องยังครับ
อ่ะจริงๆแล้วไม่อยากมาร้องนั่งคุยกันเถอะ
ร้องก่อนแล้วค่อยคุย
สงสารน้องเจนจังเลยเจนอายุเท่าไหร่ลูก
เจนฮะเจน
เจน24อยู่ในร้านนี้อีกสักปีหนึ่งจะเปลี่ยนชื่อเป็นเจนจัดนะคะ เพราะว่าจะเริ่มรู้ไปทุกอย่างแล้วว่า วิธีการพลิกแพลง ในการจ้างคนมาหลอกคนมาเล่นของพี่โก้เป็นยังไงบ้าง มา ทำมาหากินแลกข้าว บอกแล้วข้าวเสาให้ของเรา หลับตาแล้วนึกถึงหน้ากล้องสหรัฐไปนะอย่าไปถึงกล้องปิยะนะคะ
คิมน่ารักตลอดเวลาเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะ หนูน่ารักจริงเหรอพี่เดี๋ยวพี่ยืนอยู่ตรงร้านปิดนะเดี๋ยวหนูล้างหน้าให้พี่จะจับพูดกับใคร เดี๋ยวหนูล้างหน้าเดี๋ยวนี้เลย น่ากลัวขึ้นมาเชียวจากน่ารัก
ความน่ารักไม่ได้อยู่ที่หน้า
อืม
My love, well, there's only you in my life. The only thing that's right I do.
My first love, your every breath that I take, your Every step I make, and I
I
want to share all my
my
love with you. No one else will do.
Your eyes, that tell me how much you care. Oh, yes,
You will always be my endless love.
Two hearts, two hearts that beat as one. Our lives has just begun. Forever, I hold you close in my arms. I can't resist your charm. I'll be a fool for you. I'm sure.
You know I don't mind.
Oh, you know I don't mind. I don't mind.
And yes,
You mean the world to me.
I know
I found
you, my endless love.
มันดีไปไหมเนี่ย
Oh, no, I'll be that fool for you. I'm sure.
You know I don't mind.
Oh, you know I don't mind, and I don't mind.
Yes,
You be the only one. 'Cause no one can deny this love I have inside, but I give it to you. My love, my love, my endless love.
My endless love. เอ้ย มีความรู้สึกเหมือนกับ เหมือนกับรู้สึกเหมือนกินยาระดมพลเข้าไปแล้วคุณเคยถ่ายไม่ออกคุณเคยกินระดมพลไหมคะสงสัยด่วนๆมีความรู้สึกว่า สอนมากับมือแต่ ลูกศิษย์เราได้ไปไกลมาก ตอนตะกี้มีความรู้สึกเหมือนดูภาพยนตร์เรื่อง
มาแล้ว
Crouching Tiger Hidden Dragon อยู่นะคะฉากที่เขาไต่บนยอด ไผ่นะคะ ตัวเบาวิชาตัวเบาแล้วปุ๊บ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 ไปนะคะสะบัดผ้าไปสองทีดิฉันลงไปกองอยู่ที่พื้นแล้วทำไมลูกศิษย์เก่งขนาดนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กีตาร์แล้วก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
คุณเจมส์ด้วยนะคะ เก่งมากแบบโอ้ ไม่ทันแล้วไม่ทันเด็กแล้วนะคะไม่ทันแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ไม่ทันจริงๆนะคะอันนี้เราทุกคนเราไลฟ์กันอย่างนี้เลย ใช่ไหมคะ
กีตาร์ได้ดูคลิปพี่คิมยัง
คลิปอะไรคะ
คลิปพี่คิมอะ
คลิปอะไรคะโทนคลิปอะไรคะคลิปไฮโซฟ้าอะไรหรือเปล่า
ได้โอ้ยโอ้โหดูไหม
คลิปอะไรคะโทน
อ่ะ
ไม่ใช่
เมื่อเดือน2 เดือนที่แล้วเนาะมีคลิปคลิปหนึ่งที่พี่คิมร้องเพลง ทางของฝุ่น
เป็นคลิปที่มียอดวิวถึง1 ล้านวิวนะคะ อย่าเพิ่งตบมืออย่าตบมือเดี๋ยวเสียใจไม่ได้มาฟังเสียงดูนม
ลองเข้าไปดู
เบนชลาทิศบอกว่าน้องดูแต่นมพี่ อะไรไม่เข้าใจอ่ะ เออนะ
สักหน่อยไหม
ได้ นี่
อยากฟังไหมเอ่ยทางของคุณ
อันนี้อันกลาง
อยากฟังมาก
ทำไมร้องเสียงใสๆทำไมฉันร้องแบบ ทางของตุ่นนะคะ ไม่ได้ร้อง
คอรัสให้
อย่า ให้ฉันรอ เธอ จากตรงนี้ ได้ไกล ยังมีฝันที่เธอ ต้องคว้า อย่าจมอยู่กับฉัน เลย จากตรงนี้ ไม่มีฉัน มันคงดีกว่า และนี้ฉันเดินส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้ ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมา อย่าห่วงฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน แค่นั้นก็ดีแค่ไหน หากกังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้ดี กับทางของ เธอ แต่คนก็รู้ เรารู้ดี คนคนนี้ มีไม่พอที่จะทำให้เธอเป็นสุข อย่างนั้น เธอควรได้เจอทางที่ดี วันพรุ่งนี้ เธอต้องเจอ คนที่ดีกว่า และ วันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้แหละ ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมา อย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่ขอให้เธอไปได้ดี กับทางของเธอ แค่ขอ ให้เธอไปได้ดีกับทาง ของเธอให้ได้เจอกับสิ่งที่เธอ ใฝ่ฝัน ฉันคนนี้ มีไม่พอที่จะพาเธอไปตรงนั้นฉันจะยอมปล่อยไป ไม่เป็นไร และ ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้ดี กับทางของ เธอ ขอบคุณค่ะมีความรู้สึกเหมือน คือมันดีกว่าที่อยู่ในคลิปอีกนะคะเพราะว่ามีองค์ประกอบทุกอย่างนะคะตรงนี้มีคนดูที่สามารถส่งต่อความรู้สึกกันได้แล้วก็ทุกคนถึงที่นี่ขอเสียงปรบมือดังฝีมือดีมากดิฉัน มีความรู้สึกว่า มันเกินกว่าคำว่าคู่ควรที่ดิฉันคู่ควรกับฝีมือ ของน้องเจนนะคะ น้องเจนตอนนี้น้องเจนยังไม่เจนจัดเดี๋ยวสักพักหนึ่ง มีความรู้สึกเหมือนกับอีกอย่างนึงก็คือเหมือนเราเดินไปส่งผู้ชายสักคนหนึ่งแล้วน้องชายก็ยืนอยู่ข้างหลังลูกก็ยืนอยู่ข้างๆนะคะแม่เดินไปส่งบอย แฟนเด็ก และทุกคนหันหลังบอกเลิกอีกแล้ว ส่งบอยไปส่งบอย มีเพลงที่ อยากร้องให้ฟังนะคะนึกไม่ค่อยออก
โอ้โห หลายได้หลายเพลงเลย พวกเรา น่ารักมากโอ้ คุ้มมากๆเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยที่
แหมพี่ๆอ่ะ
ทุกคน คืออยากตั้งใจมาหรือไม่มีที่จะไปแถวนี้ คือทางเซ็นทรัลพลาซ่าเขาตรงนี้เขาก็จัดมีของดีเหมือนคล้ายๆของอาหารแถวๆอาหารของนนทบุรีแต่เรามากินซูชิร้านแจ๊สซูชิของโก้ซึ่ง ก็มีของดีของเมืองไทยเรามีข้าวเสาให้ผสมอยู่ ไม่เชื่อสั่งข้าวหมูทอดทงคัตสึมา ข้าวเสาให้
บาง ทุกคนจะเริ่มเชื่อแล้ว
ดิฉันจะทำเมนูใหม่มาแล้วบอกว่าถ้าเป็นเมนูของดิฉันจะใช้ข้าวผัวลืมนะคะ
โอ้
ไม่ใช่ลืมผัวคือผัวลืมกูไปแล้ว
โห
ข้าวผัวลืมไม่ใช่ข้าวเสาให้ ฟังเพลงกันต่อนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนที่หนักเมาเพราะว่าไม่มีลูกมีผัวเหงา หลายคนเหงาไหมคะอยู่ที่นี่เหงาไหมเหงาไหมคุณพี่ที่บ้านทำอะไรคะ บ้านอยู่แถวนี้ พี่บ้านอยู่แถวนี้ไหมคะ พุทธมณฑลสายสองอยู่แถวนี้ป่ะคะไป
ไปไม่ไกลครับไม่ไกลนิดเดียวนิดเดียว
อยู่ในซอยนี้ค่ะ อันนี้อยู่ซอยนี้ ซอยนี้หมดเลยค่ะ
อยู่ในซอยนี้หมดเลยเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ แล้วมาร้านนี้ได้เมื่อก่อนร้านนี้เป็นอะไรคะ
เป็น ก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นห้องเปล่าแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นตั้งหลายหลายอย่าง เป็นหลายอย่าง
เป็นมาหลายอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวมีคนอื่นมาร้องที่นี่ถามเมื่อก่อนร้านนี้เป็นอะไรเป็นแจ๊สซูชิ เป็นแจ๊สซูชิจุดขายของร้านนี้คืออะไรข้าวเสาให้ แล้วก็พนักงานของเรานะคะ เชฟของเราไม่มีญี่ปุ่นสักคน สิ่งที่เป็นญี่ปุ่นสิ่งเดียวในร้านเราคือโชยุ โชยุอย่ามาบอกซอสภูเขาทองเดี๋ยวด่า เราใช้ตานกนางแอ่น ค่ะ พี่โก้ไปรับมีดอยู่นะคะมาแทงดิฉัน ก็ขอให้มากันบ่อยๆนะคะช่วงนี้ก็จะแวะมาบ่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีบอยนะคะเพิ่งส่งไป ทางของฝุ่นเพิ่งส่งไปหมาดๆนะคะก็เลยไม่มีบอยมาอยู่กับน้องก่อน ช่วงนี้ฉันหายไปติดบอยอยู่ ลูกอายแทนแม่เลย
ยอดก็ขึ้นเรื่อยๆนะ ยอดก็ขึ้น
ไม่เป็นไรจ้ะน้องเล่นผิดพี่ก็ไม่เอาไปทำผัว น้องไม่ต้องกลัว น้องไม่ต้องกลัวเล่นไปเลยเล่นไปนะคะ หลายคนถามว่าทุกวันนี้คุณคิมร้องที่ไหนจะได้ตามไปนั่งฟังนึกถึงสมัยตอนตัวเองเป็นสาวเลยเนาะ นึกถึงช่วงที่ DNA ของตัวเองยังสามารถ ถ่ายทอดไปทางพันธุกรรมได้ทุกวันนี้ DNA ดิฉันถ่ายทอดไม่ได้แล้วนะคะ เสื่อมหมดแล้ว โอเค You don't even have to try. It comes easy for you. The way you move, it's so me. It can make me cry. Go out driving with my friends in this big, big car. And we don't wanna be there. I wonder where you are. Good times, bad times, give me some of that. Good times, bad times, give me some of that. Good times, bad times, give me some of that. Ooh, ooh, ooh. I don't wanna say goodbye. Don't wanna walk into the door.
I spend a little time with you. I want a little more, boy. Good times, bad times, give me some that. Oh, good times, bad times, give me some that. Good times, bad times, give me some that. Ooh, ooh, ooh. Tell me, baby, tell me how you feel right now. Oh, good times, bad times, give me some that. Good times, bad times, give me some that. Good times, bad times, give me some that. Ooh, oh, oh, oh. I don't want those good, good, good times, baby. I love those bad nights, boy. I don't want those good, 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 good times. I love those bad nights. Can I stay with you, baby? Can I stay with you, boy? To the end of the night, can I stay with you, baby? For the rest of my life, can I stay with you, baby? I love all that. Mm-hmm. All good lives and all bad lives. Yeah, yeah, yeah. Can I stay with you?
เ
นักร้องนี่กับนักดนตรีเหมือนกัน เวลาร้องไม่ได้ตังค์ร้องโคตรดีเลย เวลาได้ตังค์จะคิดในใจว่า กลัวมันจะระแวงกลัวว่าเราจะทำไม่คุ้มค่าเงินที่เขาจ่าย แล้วยิ่งมาร้องในร้านที่แบบว่า ไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นแจ๊ส
ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยนะ
แบบแจ๊สจ๋าเลยอ่ะไม่จำเป็นขนาดข้าวยังไม่ใช่ข้าวญี่ปุ่นล้วนเลยทำไมไม่ต้องเสาให้เนี่ยเล่นกันได้ทั้งคืนอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราไม่เห็นจำเป็นเลย
พี่คิมโก้ยืนเป่าอยู่ข้างๆเลยเอออ่ะ
อะไรพี่ก็เรียกดิฉันว่าพี่ไก่นะฮะตลอด